เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ค่าของมติเนี่ยให้สั่งให้ไป
นี่ นะครับ ไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวต่างๆที่โดนตัดไปเนี่ย
แล้วก็ในเรื่องของ เรือที่มาจอดเทียบท่านะครับก็มีการจัดเก็บเป็นค่าบริการมาเนี่ยรายได้จริงๆที่จัดเก็บได้จากท่าเทียบเรือไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ การจัดเก็บตามข้อบัญญัตินี้นะ ตามเงื่อนไขเดิมที่กรมเจ้าท่าก่อสร้างเนี่ย อะไรก็ตามที่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน
เมื่อเป็นสาธารณะปุ๊บก็ต้องไปขอ ในเชิงสาธารณะเก็บตังค์ไม่ได้เพราะเขายืนยัน
ที่ออกไว้ตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับ แล้วก็ ตัวทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ย ตอนที่ สามารถที่จะไปทำ ก่อสร้างอาคารที่ทำการที่เป็นที่ทำการของรัฐบนบนฝั่งได้นะครับมันก็จะมีเฉพาะพื้นที่จัดเก็บรายได้แต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ก็ทางอบต.อ่าวนางก็ไม่ได้ส่งตัวเลขให้กรมท่าสามแต่ล้านสามไม่ได้หมายความว่ามันเป็นรายได้ที่นี่ทั้งหมดครับเพราะมันก็คงได้ตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ใน
แล้วนี่กี่ปีอะไรนี่ศิลปะผมนี่ นี่ถ้าเป็นรัดเหล็กนั่น
อาคารนะทำเหมือนเป็นอาคารผู้โดยสารเลย
รถวนไป ไปรับด้านหน้า
มีนั่งรอแบบ terminal แบบสนามบินเลยไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยวเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้มันจะเดินเดินเข้าท่า
ใช้เที่ยวสุดท้ายเข้าแล้วล่ะ แล้วตรงนี้ยังมีทุ่นใช่ไหม ไปขึ้นที่หาดนกใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ไป เดี๋ยวไปข้างหน้า
เวลาหมดแล้วจอดเทียบอะได้สองลำ
ถ้าไปตอนเย็น
ประเด็นเรื่องของท่าเรือ เกาะพีพีเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับรวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนารักษ์ จังหวัด เจ้าท่านะฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องของ หัวหน้าอุทยานที่เกี่ยวข้องนะครับมาพูดคุยหาแนวทางกันซึ่งก็ได้ข้อสรุปที่ดีฮะก็คือ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ได้รู้ปัญหาจริงๆแล้วก็แนวทางที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ก็ต้องขอทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้ นำประเด็นปัญหาดังกล่าวไปหารือแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวซึ่งคิดว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยแนวทางกันในวันนี้เนี่ยก็จะลงรายละเอียดกันในส่วนของการดำเนินการของระดับจังหวัดเพื่อที่จะลงลึกในแง่ วิธีปฏิบัติในการดำเนินการนะครับแล้วเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็จะนำไปสู่ คณะอนุกรรมการ ถ่ายโอนอำนาจในเรื่องนี้นะฮะเพื่อที่จะพิจารณาแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการจ่ายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในลำดับต่อไปครับ